MinORu Hoodie MinORu เลกกิ้ง MinORu มินิสิบสี่ และ MinORu แพ็ค สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก
แม่รู้ว่ามันมาจากไหน
เอากับกูใช่
แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา
สองตัวลุมกูสองตัวลุมกูชัดเลย
พี่กินเอาใช่ไหมพี่
เอา
มันช้าตัวหนึ่งนะพี่กิน
มาขนาดนี้
ช่วยแล้วช่วย
อุ้ยเฮียมันมองไอสัตว์
เอาเลยนะเพื่อน
เฮ้ยมันกระโดดไปข้ามไปกระโดดข้ามไปสองตัวเลย
ข้ามไปไหน
ข้ามไปข้าม
ได้ไม่ได้ เกือบน้องตัวนึงตัวไปสามนัดสองสามนัดเลยตัวล่างน่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอด ตัวเสื้อส้มอ่ะไม่น่ารอด
มันอยู่กลางทางปะไหนวะ
โอ้โหขาดนัดเดียวเลยคนนี้
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตรงไหน
ไอ้ปื้มปิดไมค์อยู่มั้ยน่ะ
ไอ้ปื้มไม่ได้พูดอะไรเลย
มาสี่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 
พี่หน้าทันพี่หน้าทันทั้งนั้นอ่ะกี่ตัวกี่ตัว
เสื้อส้มเห็นตัวนึง
วิ่งไม่ไกลแล้ว
ตัวนึงถึงเหรอทั้งนั้นอ่ะ
อยู่ก้อนนี้อยู่ก้อนนี้อยู่ก้อนนี้เอาดิพี่ โอเคเดี๋ยวตัวซ้ายเดี๋ยวตัวซ้ายนี่เพิ่งถึงไฮรูทเพิ่งถึงยังยังไม่เปิดประตูเข้าบ้านเลยเอาเลยไอ้เพิ่มเก็บกระสุนไว้
โอเคโอเค
เก้านัดอะ
mark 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 ซ้ำได้ mark หนึ่ง
เก็บกระสุนไว้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยววิ่ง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 โดนสนัด โอ้โห
มาส้มมาส้มพี่บี
เจ็บเจ็บเจ็บน็อกมาตรงไหนอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
โอเคโอเคโอเคมีมี mark หนึ่งอีกนะ
ไม่ใช่มีใครรู้อีกเหรอพี่กิน
ใครรู้คือตัวเมื่อกี้เพิ่ม
ไอบีบ้านอ่า บ้านหลุมตัวหนึ่ง ได้ยินเปล่า
Microphone microphone
แม่
บ้านหลุมตัวหนึ่ง
โอเคสุดท้ายแล้วพี่ผมโดนยิงอยู่
จากไหนยิง
บ้านหลุม
ตีนี้มันเอาเรื่องอย่างวะเฮียมันมาช้าแล้วเลยวะ
มาดิก็มาดิ
โอ้ยแล้วไม่มีของมีเอเคบอกเดี๋ยวนะ
ปืนกูโปกจัดเลยวะ
เรามีรถเปล่าวะ
ไม่แน่ใจทางนี้ไม่มีอ่ะ
เอา
มันเหนื่อยจนล้นมันเหนื่อยจนล้าเหมือนแทบ
ดีพีร้อยเมตรอะครับ
ไอ้เหี้ยมันแพ้ดีพี เฮ้ยแล้วคือกูถามจริงๆเหอะคนอะไรวะยืนให้เขายิงกันตาย
ไม่ก็ผมก็ยืนกลางลานไงมันก็แบบก็มาดิอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยคิดเหี้ยอะไรอยู่วะอ๋อเพื่อนตายหมดแล้วนะเหลือคนเดียว
หมดแล้ว
เออรีเกนเหนือรีเกนเหนืออะไรเงี้ย ไม่ได้ละไม่ได้ละตายดีกว่าตายดีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่อารมณ์นั่นแหละว่า
เออ
ไปพร้อมกันดีกว่าเว้ย
เออคนดูเขาชอบกูพูดถูกนะดูจากชื่อแล้วอย่าให้มันได้ถือปืนนะชื่อโคตรน่ากลัวเลยแต่ละตัว
ไอตัวแรกอะไอสัตว์
ไอสัตว์ชื่อตัวเลขไอ้เหี้ย
คิวอะไรแล้วก็ตัวเลขอะตัวเลขอะไอสัตว์
ก็คิดถือมาเรียบร้อยมั่ง ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่
เออได้สี่เฉยกูลอยตัวแล้วตาเนี้ยกูบอกเลย ได้มาสี่แล้ว
ฉันเองที่ลงฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
พร้อมเล่นเลยแล้วก็ยาสักก้อน
ตกลมคู่คานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป
ขวาเคลียร์นะ shelter
ให้ถึง
ไม่น่ามีคนไปป่ะเพราะว่าตีเราแค่ตีเนี้ยที่เราเจอ
เย้ ฉันท้อแท้สักกี่ทีสองทีสามที
หารถดิแค่มีรถสี่อยู่ตรงเนี้ย mark หนึ่งเดี๋ยวรอกี้ไปรับ จะว่าออกดีกว่าพี่เข้าวงดีกว่าพี่ผมว่ากลางวงไม่มีคน
Let's go Let's go
เดี๋ยวบ้านเหินดีกว่าพี่ไป
เออ I wanna we go na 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 I wanna we go na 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 It's a really go na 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 I wanna we go na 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 na
มาฟ้ามา ฟ้า ฮะ ลืมเก็บ
โอ้ยพี่มาไหน
ตรงนี้มีมอไซค์สองนะใครเอาเปล่า
ไม่เอาพี่
อะไรอ่ะพี่บอยพี่ส่งอะไรมาให้
ใครใครปรับจอวะไอ้กิน
ฮะ
เสียงมึงปรับจอเหรอ
พี่บอยพี่ส่งอะไรมาพี่ในแชท
ปรับปรับได้แอป
ให้ปิดแอร์ให้ปิดแอร์ดูดิโอ้โหยังหมา
อันนี้มึงเปิดเปิดหรือปิดไอ้กินเปิดหรือปิด
กูไม่กูเปิดอยู่แล้ว
อะไรพี่บอยที่ส่งมาในแชทคืออะไร
แอดแอดไงแอดแอด
ไปเข้าบ้านซ้ายได้
ฮะ
แอดไง
อ๋อ
เออ เออ เดี๋ยวไปทำให้
น่าจะเหลืออะไรบ้างชั้นสองอ่ะพี่ชั้นสองอ่ะ
เดี๋ยวตานี้ลองปิดไดแอกดูไหมคุณดู
ไม่ได้กูมันฝืนธรรมชาติไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียสว่างจ้าเลยว่ะพอปิดอะ จอมันแสงมันฟึบเข้ามาเลยอะ
เออมันที่มันฝืนธรรมชาติเกิน
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ไปดิปะไปดิปะ
เปิดคมกว่าเยอะ
ฟาร์มแป๊บนึงไม่มีของเลยมี เอ เค ก็บอกเดี๋ยวสิบสี่นะ
เปิดคมกว่าเยอะ
จะได้เล่นตอนไหน
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เกน
อ๋อ ของเนี่ยเพิ่ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนคนมาแล้วมั้งป่านเนี้ย
When you down, down, down,
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
love my way to soul in the free.
ครับนะ เฮ้ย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 
ตอนมีคนก็ต้องเคลียร์สภาพเนี้ย
มีคนก็กลับมาฟาร์มป่าเหลืองพี่แล้วค่อยเข้า ไปไหนกันอ่ะ
แล้วไปไหน
ไปไหนกันอ่ะ
โอ้โหหูตาแตกเลย
ไปไหนกันอ่ะ
ไอ้ตายเถอะวัยรุ่น
ขอมาเล่นท่ามาเล่นท่า
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรนี่วัยรุ่นทำอะไรนี่
แต่วัยรุ่นไปไหนกันอ่ะวัยรุ่นอ่ะ
อืม
ไปไหนอะบี
ไปจะได้จะไปบ้านเหินพี่แต่ว่า timing น่าจะไม่ได้แล้วอ่ะ
เป็ด
ก็เช็คแถวแถว shelter
เป็ดป๊อก
ไปกราฟเหลืองแล้วกันไปกราฟเหลืองแล้วกันพี่
เลยถ้ามีตัวเสกถ้ามีตัวเสกฆ่ามาเลย
กราฟเหลืองแทนแล้วกัน
เออไปหาตัวเสกฆ่าดีกว่าไหม
ของดีๆทั้งนั้น นานา
เออ
นา
ทำไมอ่ะ
ลบลงไปไอ้บวกไปสามแล้วไปสี่ร้อยหก
อ้าวถามใส่กูด้วย
เฮ้ยแถวนี้มีคนฟาร์มแน่เลยพี่รถร้อยหายไปแล้ว
ใช่ใช่ต้องมีเยอะล่ะ
เป็ดเป็ด เป็ด
บอกไม่พอแน่
เฮ้ยบ้านไม่เปิดเลยเว้ยบ้านขวาเนี่ย
เคมายิงคนยิงง่ายกว่าพี่ฮะจะสังเกตว่านักแข่งชอบแม่นเท่ากัน
บอยว่ากูดังมีคนปะ
เออกูล็อกอยู่ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
เคมากับอีกคนนึง
ไม่เจอนะ ไม่เจอนะ
คนยิงไม่เคยได้
ไม่เจอนะ
อ้าว <laughs> ก็เสียงกระโดดมาฝั่งกู
เพราะว่าไอ้คนเคมาเนี่ย
นี่อะเวรกรรมไอสัตว์
มันตั้งเป้ารอก่อนครับพี่ฮานแต่ไอ้คนที่รอมันไม่ได้ตั้งเป้ารอเว้ย
เวรกรรมตามสมองไอ้เหี้ย
สนองไอ้สัตว์
ตั้งเป้ารอยากเพราะมันไม่รู้ว่าความเร็วยังไงแบบไหนและลากยังไง
อ๋อ
ไม่กูว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องยิงให้เกาะสามกูขนาดนี้ไง
แต่คนอยู่บนรถอ่ะมันตั้งเป้ารอแล้ว แล้วรถก็เคลื่อนไปเรื่อยๆ
กูยิงฝั่งซ้ายอยู่มึงโดดมาโดนเองไอสัตว์กูไม่ได้ตั้งใจยิงมึงไอ้เหี้ย
แต่ตั้งเป้ายิงอย่างเงี้ยยาก ซึ่งเอ
กูยิงของกูอยู่ดีๆมึงโดดมาบลับมันก็เข้าเข้าข้อไปไอ้หนุ่ม
เคมา
ไอ้สัส
คนที่อะไร
ไม่แต่มันฟาร์มไปแล้วนะเห็นปะ
เอาตีนซ้ายเหยียบคันเร่งดี
เอฟโฟเป็น skin เห็นปะ
ไหน
เกินไป
นี่ไง เอฟ โฟ เป็น skin ไง
สกินกูเป็นคนเก็บ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ เค ด้วยเหรอเอเคเอเคชมพูเลยเหรอ
เออไอเคไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ย
มี red dot มาเปล่า
ได้
ได
หนึ่งพัน bit หนึ่งพัน
้
bit
ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจ
ได
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจ
้
ได้นี่คนเจตนาคืออย่างนี้จีนไอสัตว์
ได้เลย เก้า
เมื่อกี้ผมขี่รถเข้ามาแล้วผมหันมองขวาว่ามี
กู
red dot หรือเปล่า
นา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 
ไม่โต๊ะโต๊ะหน้าโกดังมันมี red dot หรือเปล่า
แต่ไอ้
ไม่ตั้งใจจริงๆ
พี่ชายมึงเนี่ยได้รับ quest มาประมาณสองสาม
ไม่ได้ตั้งใจ
quest พี่ชายไม่เคย
โอ้ย
ไม่บอกเลยนะ
ไม่ไง
เฮ้ยผมปวดฉี่ว่ะเฮ้ยมานึงมานึงมานึง
ตอนนี้จุดที่เราอยู่คือ
มีคนแล้วบ้านเหลือง
เดี๋ยวผมมาแล้วครับเดี๋ยวมา
ตรงนี้นะฮะ จุดที่เราอยู่คือนี่นี่
เหี้ยจริง น่าเหมือนเขี้ยวจริง
เช่าวะ
มาร์คหนึ่งมีคนเฮ้ย
นี่เขา
เอาหนึ่งเหี้ยไปเหี้ยวอีก
สามแยก
มาร์คหนึ่งมีคน
เออเดี๋ยวเขี้ยวเหี้ยวเดี๋ยวเขี้ยวไปเยี่ยวอีก
นี่ ทำไมมันดูเล็กจังวะตรงนี้นะเออมันดูเล็กจังวะเออวะ นี่เราอยู่ตรงนี้ฮะ
รอแม่ง
เราอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเดินทาง รอวงอัปเดตอาจจะต้องขึ้นมาข้างบนนิดนึง
ในบ้านไฮรูทเหรอ
อยู่บ้านโซนไกลครับพี่บ้านกระจก มันมีบ้านกระจก
อ๋อเขามันเป็นเขาสูงงี้เลยเหรอวะ เพิ่งสังเกต
อ๋อแต่แต่บ้านแต่บ้านบ้านระเบียงที่ใกล้เราที่สุดก็มีพี่กินบ้านเนี้ย
โอเค
แต่ผมแต่ผมเจาะยางตรงเส้นเหลือง
ทำมาเพื่ออะไรวะทำมาเพื่ออะไรอ่ะกูอยากกูอยากรู้
เส้นเหลืองนะผมเจาะยางไป
เดี๋ยวกูเข้ามาจอดบ้านล้อมรอไอบี
เอ้ยไม่เปิดไม่ปล่อยวาร์ป
เฮ้ย
ไปแข่ง training แทนไหมครับ
เออ
อุ้ย
ก็เพราะผม training เนี่ยแหละครับ
อะไรอะ
ปล่อยวาร์ปโดนแบนหนึ่งวัน
ยิงแม่นที่สุดไงครับ
มันสวนอะไรอะ
ชั้นสองเห็นละมีคาไหมนะเว้ยบี
เออก็ดูเรื่องผมดิครึ่งหลอดอะ
เออ
training นี่แหละครับ
สองก็บอกฝั่งเราอะแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีกระบอกหนึ่ง
ผมว่าครบตี้พี่ปล่อยเถอะ
เออ
มันไม่อยู่หรอกวงสองอะไอ้ควาย
I have a father bar on my
Go go
รัสเซีย
go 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 อะไรอะไรอะไรไอ้เปิ้ม
เอายาก่อนเฮียแม่นจัดเลยวะ
โอ้ไม่ได้ฟังเหรอตอนยิง
ปื้มไปไหนวะ
เลือดอะ
ไอ้ปื้มไม่อยู่ไอ้ปื้มไปไหนไม่รู้
ไม่เป็นไร ไอ้ปื้มไปเยี่ยว
เย็ดแม่เยี่ยวนานเกินเยี่ยไปคุยกับสาวไอ้สัตว์เนี่ย ชัวร์ เย็ดแม่เยี่ยวนานเกิน
ครับพี่ก๊อฟ
ไอ้ปื้ม
มีหลายอย่างครับ
เยี่ยวนานเกิน
น้ำมันต้องเล่นตลอดนี่
มาแล้วบีมาแล้ว
เร็ว
เชี่ยมันแม่นจัดเลยว่ะบี
แล้วใครแม่งยิงวะ
ไอ้เฮียแม่งแม่นจัดเลยไอ้เฮียตกขาดเนี่ยยึดยังไม่เลิกยิงอีกแค่
แล้วใครยิงเลือดให้ผม
โอ้ไอ้สัตว์
อ๋อหนึ่งมีคนแล้ว
ไม่มีนะไม่มีใครยิงนะ
เหลือบ้านขวาว่ะ
กูอยู่ก็ไม่เห็นมีใครยิงเลยนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไป
แต่ตรงนี้มีพวกนี้น่าจะมีหมดแล้วเหลือบ้านขวาหมดแล้ว เฮ้ยมีคนแตกเข้าไปบ้านผม
ไม่ถ้าคุณทีมได้มาหนึ่งก็ไปดิถ้ามีคนอ่ะ
เจ้าไหนบีเจ้าไหน
เจ้ามาหนึ่งเจ้ามาหนึ่ง
โอเค
แต่ถ้าไม่มาหนึ่งก็บ้านที่นี่ก็ได้บ้านอู่เนี่ยก็สบายเหมือนกันสองหลังอะได้หมดอ่ะ
อูไหน
ถ้าอู่มาสามแม่อู่อ่ะอู่อ่ะ
เจ้ามาหนึ่งอ่ะ
อ่ะมาหนึ่งก็ได้ที่นี่มีคนมาละ
ไม่มาที่อ่ะเขาขับไปไหนอ่ะ
ขับอยู่โอ้ยเหี้ยหลุมเลยเต็มไปหมด แม่ขับใกล้บ้านไอ้สัตว์
เฮ้ยรถอยู่ข้างหลังเนี่ย
ใครขับรถไม่รู้ไม่บ้าไอ้เหี้ย ไหนอะ ไปไหนอะไหนอะ ไหนอะ
นี่เราอยู่นี่ตามไปหน่อยเก็บของ
ในบ้านมีคนปะเนี่ย
ไม่มีไม่เลย
ไม่มีนะ
เออ เปล่าวะ ไม่มีไม่มีเฮียกูมากูกูตายแล้วมีคนอะ สัตว์เอ้ย
กระสุนแค่นี้พอ
เฮ้ยไอไอไอตรงนี้มีมีรถจอดอยู่จอดยางได้ปะเออ
มาสามอ่ะ
mark สามอะ mark สามอะ
มีแล้วเหรอ
เออมันมีรถจอดอยู่ข้างใต้
รถอะไรอ่ะมอเตอร์ไซค์ปะ
รถดาเซียดาเซีย
ใช่ดาวเออ
ดาเซียฟ้าดาเซียฟ้า
เพราะมีมอเตอร์ไซค์ขับไปแสบไปคันนึงอ่ะไม่รู้อยู่ไหน
ต่อยางแล้ว ไอ้กูว่ามันคือตี้นี้ว่ะตี้ที่เราฆ่าไปไอ้บี
มีโอกาสพี่เพราะที่นี่ขับมั่วมากเลย
แต่มันไปไม่ได้นะเพราะว่า รถมันมันมันเพิ่งที่อู่ด้วยซ้ำอะรถมันอะ
ไอบีบีคูณหกเหลือปะ
ไม่มีพี่
หวยโคตรขี้งกไอสัตว์
ดูด้วยซ้ำ
พี่งกเกินไอ้เหี้ย
ไม่ใช้คูณสี่อยู่เลยอะไรวะงงหมดละ
ว้าวว้าว
เอ้ย
โทษดิ โทษดิคือคือไม่ได้
เอ้าไอ้เหี้ยมันเจาะยางกูอีกเอ้า เอ้าบักกี้กูด้วยเลย ไว้ถอกกระดอแมวจริงๆเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยช็อกกระลอกแพะกระดอแมวคืออะไรวะ
กระดอแมวไงพี่จู่จู่แมวไง
อ๋อคุยนะ
ใช่ใช่
นี่เสียง
อุ้ยอุ้ยมันจะวัดมันจะวัดมันจะวัดบ้านมักสามจะวัด
จะวัดเหรอก็เปิดน็อกมันดิครับ
มันโผล่มา
ได้ที่มาครับ
มันฉลับมาตรงชั้นหนึ่งเว้ยฝั่งขวา
แลบเลยเหรอ
เออฉลับมา
ไม่สแนปใช่ไหม
I wanna we go na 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 ใครมันร้องเพลงนี้ไอ้เหี้ยเป็ด อยู่ในหัวกูเลยเพลงนี้
โดนฝังโดนฝังก็ต้องหอม
วายเศร้าดาว
เออ
ขอตั้งขอตั้งขอตั้ง
ว่าไงสาวหนาวสาวหนาว
หนักเลยไอ้สัตว์
สาวหน้าเขาให้ด้วยบอกเลยจังหวะเนี้ย
เฮ้ยได้
ทำไมเราคือต้องปวดกลางวะไม่หรอ
รีเฟก หลังยิงพี่บอยหลังเข้าโอ้โหโอ้โห โอ้โหเป็นไง
เป็นไงเป็นไง
ทำไมไม่ชอบมาปวดกลางวะ
หลังเข้าพี่บอยหลังเข้าโอ้โหเป็นไง
ผมจะไม่ไม่เหี้ย
ไม่ที่ไม่ที่ไม่ที่บ้านมันเหี้ย บ้านมันเหี้ย นี่เปิดเปิดเปิดมาร์คหนึ่งดิ
ดีดไม่ได้ดีดไม่ได้ดีดไม่ได้ดีด
เอ้า อะไรวะ โอเคตอนนี้โดน
ชั้นหนึ่งก็มีกิน
ชั้นสองเจ็บ
ไอ้เหี้ยเอ้ย คือกดชั้นหนึ่งกับชั้นสองให้ได้แต่หน้าต่างขวากดไม่ได้นะกิน
ไข่แม่งทำพี่กูวะ
สวยเอ้ยอยู่กลางวงดีๆไม่ชอบเฮีย
โอ้โหเราไปหมด
ผมก็บอกให้ผมบอกให้แคมป์ผิดแคมป์ผิดแคมป์ตั้งใจ
ทิ้งกูไว้เดียวดาย
สองเนาะ ปั๊มยาเพิ่มห้าวิ
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งน่าจะเหลือตัวหนึ่ง
ไอ้เพิ่มพี่ว่าชั้นหนึ่งห้องในสุดรอนะ
ถึงแล้วพี่กิน
ไม่เห็นแล้วนะไม่เจอแล้วอ่ะ
ไม่ต้องมีตัวนึงต้องมีตัวนึง
หน้าชั้นหนึ่งแล้วชั้นสองเคลียร์
โหได้ไหมล่ะพี่กินอย่าเดินหน้าดิ
ชั้นสองเคลียร์
เริ่มเห็นแล้วหนึ่งไอ้แล้วมีห้องเลยนะ
รอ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 นั่งรอนั่งรอรอสมมติรอสมมติ
สวย
นะ เดี๋ยวนะการเคลียร์บ้านเพื่อเราเอาของไว้บีใช่ปะ
กู กูก็อยาก กูก็อยากจะไปช่วยนะแต่ว่าลงมาไม่มีรถสักคัน
นะพอเรามาที่นี่เนี่ยมันทำให้เราได้ของกลับไปเว้ย
ตัวไอ้หน้าหีไอสัตว์รอดก็บุญแล้วมึงอ่ะสัตว์
เอาไม่ง่ายนะไม่ต้องพูด
เอาง่ายนะมารับกูด้วย
เอาอะไรรับอ่ะ
ยัดแม่
มีมีมันอยู่ใต้อู
เหลือคันเดียวแล้ว
รถผมมาพุ่งเข้ามาอยู่ไม่พังอ่ะ
ก็เนี่ยผมได้
หรือเปล่า
เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะกูยังไหวกูยังไหวกูยังกูยังไหวกูยังไหว
แยกคนเดียวเนี่ย
อ๋อเฮ้ยบีบีบี
ว่าไงเว้ย
กูยังไหวกูคนเดียวได้กูคนเดียวได้กูยังไหว
เออ
กูยังไหว
กูนึกถึงเนวทีเลยเฮ้ย
นึกถึงอะไรนะ
เนวทีเนวที
เนวทีคืออะไรวะ
อ่ะตอนที่ไปแข่งพีจีเอสอ่ะ
กูยังไหวกูยังไหว
ไม่ไม่รู้อะไฟไฟไม่รู้แต่แม่งเอาคนเดียวหนึ่งสี่ทุกไฟอ่ะ
กูยังไหวกูยังไหว
เหี้ย พี่เอาไก่อ่ะแม่งหนึ่งสี่ตลอดเลย
กูไหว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 
แล้วมันได้ตลอดเลยเหรอหนึ่งสี่อ่ะ
เฮ้ยไปนะ เรายืนคันนี้ทิ้งป่ะ
ไปลองสอนอ่ะต้องการมากกว่าไอ้สัตว์ เราเอาใหม่เนี่ย
มาแล้วระเบิด
เออ เอาหัวแตก เอ้าที่เราไฟบางกู
เออไฟบัง
โอ้ยขอบคุณน้องนัทด้วยสี่เดือนแล้ว
หวังไงเศร้าหนาว
ถ้าเปิดน็อกเอามาร์คหนึ่งนะครับต้องเอานะ
บ้านนี้มีคนไปเนี่ย
มีมีมีพานามีต้นต้นต้นเกมแล้วเพิ่มไม่ต้องไปดูเลย
ไม่เดี๋ยวนะรับพี่บอยก่อน
เออให้พี่บอยมาก่อนดีกว่า พี่บอยมาพี่เตรียมตัวครับ เรื่องเราจอดยางนะเพิ่มต้องจอดครับอะดูด้วย
โอเค
พี่เกมผมจะขับไปฝั่งตรงข้าม
หัวแตกหัวแตก
ไปโคตรไก่เลยสัตว์
บ้านขวาบ้านบ้านบ้านเนี่ยเราเตรียมเราเตรียมหลังนี้หลังนี้หลังสาม
โดนไปนัดหนึ่งไอ้สัตว์ แม่เชี่ยนั่นมันโผล่มาหาเรา
รอได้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 
ไปไปไปจอดจอดพักเปิดแล้วก่อนได้
เปิดเฮ้ยพังพังไปก่อนเนี่ยเหมือนมีคนตีกันรอรอรอเงียบก่อนเงียบก่อนอ่ะอย่าไปโฟกัสฝั่งเราที่ mark หนึ่งให้หมดเลย
มาทำไมห้ามกูพูดร้ายสัตว์เงียบทำไมเงียบ
รอ
ใครเป็นอะไรวะใครเป็นอะไรวะ
ใครในกบ
เจ็บบ้านเจ็บ
บ้านไหนบ้านบนเหรอ
บ้านแดงบ้านแดง
แล้วแล้วบ้านบ้านหนึ่งเห็นไหม
กิน
ไม่เห็นไม่เห็นมันเป็นต้นไม้
ขอเก็บของก่อน
ต้นไม้บางต้นไม้บางไงพี่ ไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวเตรียมออกพี่เดี๋ยวเตรียมออกแล้วเดี๋ยวเตรียมออกแล้ว
ไม่ออกออกเฮียอะไรอ่ะ
ออกจากบ้านไป mark หนึ่งไง
อ๋อโอเค
เว้ยหน่อยดีวะดีมาก
โจกูเนี่ยตั้งใจสุดแล้วในทีมไอ้แม่เย็ด
ไอ้ผมตั้งใจ
ไอ้เหี้ยตัวในบ้านหัวโดนหัวไปสองรอบนะ
ใช่เหรอครับพี่
กูผิดบ้านเราเทียมบ้านเราเทียม
โอเค ไปครับไปไปไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปไหน
ไป mark หนึ่งไปจะ mark หนึ่งพี่แล้วเดี๋ยวค่อยตี
โอเค
ไปนะ
เราออกมาถึงรถมัน
นั่งผมรถนั่งแตกด้วย
เฮ้ยไอ้ขยับรถหน่อยไอ้ปื้มกูโดนออกไม่ได้ ไอ้สัตว์ตัวนี้ก็ได้วะ เอาตรงไหนบีบอก จอดใต้เนินเหรอ ต้องเข้านะต้องเข้านะ
เออเออ ไม่ทำไมมัน
วะ
บ้านบ้านเคลียร์บ้านเคลียร์
เปิดน้องเลยเปิดน้องเลย
ชั้นหนึ่ง
เปิดน้องพูดสมอง
ชั้นสองเจ็บชั้นสองชั้นสองชั้นสองเจ็บชั้นหนึ่งกับชั้นหนึ่งไปละตัว
อุ้ยเฮียหล่นเย็ดแม่
เห็นไหม ใครยิงกูว่าเหี้ย
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งยิงมึงเพิ่มชั้นหนึ่งห้องขวา ในชั้นชั้นชั้นหนึ่งเหมือนกันชั้นหนึ่งเหมือนกัน
กดที่อะไรอ่ะ
อ่าโอเคนะกูเห็นสามตัวแล้วนะในบ้านในบ้านซ้ายมีสามตัวละ
อ่ะบ้านนี้มีหนึ่งตัวครบสี่ ออกพร้อมกันเนินนี้ได้เนินหนึ่งได้ออกพร้อมกัน
เฮ้ยเหี้ย
เห็นแล้ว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 เพิ่มเห็นแล้ว
ตรงไหนตรงไหนปื้ม
รอมันน็อกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งตัวขาว
ชั้นหนึ่งครับพี่ชั้นหนึ่ง ผมโดนโดนชั้นหนึ่งยิง
ชั้นหนึ่งมีสองตัวนะอย่างที่บอก
บ้านเราเทียมตัวหนึ่งปะ
ใช่เลยตัวหนึ่งรอถูกต้อง
เฮ้ยฟังพี่เราออกมานะผมมีสมองมีสมองสี่ เฮ้ย
อืม
เหี้ยอะไรกัน
อะไรเชี่ยอะไรอยู่บนบ้านชั้นสองขึ้นไปชุบดิ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะแล้วเขาบอกให้ชุบเออเขาบอกให้ยิงให้น็อกก่อนเอ้าเอ้าอีกคนแล้ว
ยิงโหดจังวะ
เหี้ยมันมันมันเล็งรอไอ้ปื้มเราต้องพีพร้อมกันไม่ใช่ยิงต้องบอกเว้ยต้องพีพร้อมกัน
มันสเปรย์มันแบบมันยิงรอเออ
ใช่มันยิงรอมันเล็งรอไว้ ไปบ้านขวาให้ล็อกขาดเลย
จัดไป
สมองกี่ลูกอ่ะ
โอ้กูสามลูกไอ้บี
สามสาม
พี่กินเจ๋กูทางบ้านเรา
เชียร์สโมองหมดแล้ว หวังไอ้เศร้านาว
ผมสมองไปบ้านขวาแล้ว
มึงได้กูสมองไปไหน
ไปฟังฟังบีบีฟังฟังตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เราเล่นได้หมดเลย มาร์คสองอ่ะ
เรามีรถอยู่ใช่ป่ะ
เนี่ยเออ
ปะ ไปเลยปะ
เราเราเราควรจะดักมันจากจังหวะแรก
เฮ้ยยิงก่อนมาผมไปแล้วผมยิงยิงมาเลย
อะไรวะ
เฮ้ยซ้ายยิงสวยบี
ไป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 
ไปไหน
บ้านบ้านบ้านออกแล้วบ้านออกแล้ว ไม่เหมือนมันแจมบ้าน
ไอบีไอบีระวังบ้านเดินมาระวังบ้านเดินมาหาเราบี
มันช้า
เราเคมได้เราเคมได้นะ
เออเออรออยู่
เคมได้นะบ้านน้องพวกอ่ะ
น้องคู่ไปไหนมันตีกันอยู่เหรอ
ใช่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 
เฮ้ยชนเป้าบีบีบีมา บีลงบีบีลงหวยปั๊มเลือดเร็ว
โอ้ยเยอะบักกี้กูไปแล้วไม่ได้เลย
ๆเบิ้มเบิ้มเบิ้ม
โอเคโอเคโอเคว่าไง
เฮ้ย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 
กิน
ไปไหนอ่ะ
หวยเอ้ย
แม่
พร้อมพร้อมไฟพร้อมไฟกิน
เออเอออ๋ออ๋อ
แต่ไหนยิงผมวะยังไม่เห็นเลยสัตว์
อ๋อคนนี้นะ
มาขวากูสมองไปขวาให้กูสมองไปขวาให้
เขาปิดหลังเขาปิดหลัง
ปิดแล้ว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 
หมดหมดที่นึงหมดที่นึง ไปเข้าไปไปเข้าไปเฮ้ย
เชี่ยปื้มปลาติดไอสัตว์
ให้ให้ดูกู
safe safe พี่ safe safe safe
เข้าไปทางขวา
สวยพี่สวย สวย
เฮ้ยตรงนี้เจ็บมากตัวกำแพงขวา อะไรวะเฮียทำนี้
safe นะ safe นะมี smoke ให้ด้วย
กำแพงขวาเจ็บมากนะ
ตรงไหนกินตรงไหน
กำแพงขวาเพื่อน เจ็บมากๆเข้าไปในบ้านแล้วเข้าไปในบ้านแล้ว ทุบได้เพื่อน
แล้วสมมติแล้วสมมติแล้ว
ไม่ต้องสมมติก็ได้นะเดี๋ยวมันนัว
ยิงนิ่งนิ่งนิ่งเงียบเงียบ
เออเดี๋ยวมันนัวพี่
ค่ำคืนนี้กูเป็นเหี้ยอะไรยิงปืนเหี้ยก็ยิงไม่โดน
ทำไมเหมือนจะพีกซ้ายเลยวะ
กูดูอยู่
น้องหนึ่งไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปั๊มยาก่อน
เออไม่รีบไม่รีบ
พี่บีรีบปั๊มยาแล้วก็รีบชุบดิจะเก็บของ
อะไรอ่ะน้องไง
ไอ้บอยมันไฟไฟไล่ห้องกลางมาได้นะเพื่อนห้องห้องซ้ายอ่ะห้องซ้าย
รอรอรอไม่ไม่เดี๋ยวกูจะไอ้นี่ทีเดียวเลย
ไฟแล้วมองผม
เออเออห้องเฮียน่ะ เฮ้ยอยู่ห้องกลางอยู่ห้องที่บอยไฟตอนนี้
ได้แล้วปั๊มยาก่อน
ห้องกลางนึกภาพออก
ไม่ออกอ่ะพี่ กลางบ้านเลยเหรอ
ห้องที่ห้องที่บอยไฟใช่กลางบ้าน
ไปพี่บีเลี้ยวขวาไป
อ๋อมีไฟพวกนึงมีเด็กอีกลูก
ล่าสุดอยู่มาเลย
มันอยู่ตรงห้องตรงห้องจะปีนจะปีนเข้าหน้าต่างนกคู่อะเข้าใจปะ
ไปท่อน้ำ
ไอ้บอยเนี่ยเข้าบ้าน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยแค่นั้นแหละ
บ้านเหลืองยิงฟรีบ้านเหลืองยิงฟรีแล้วก็น่าจะเป็นไอ้เหี้ยที่อยู่ฝั่งขวานะมาร์คสามไม่รู้ไปไหนแล้ว
เอสหยาบเอส
ขนาดสโมกขวาบนแน่เลยไอ้เหี้ยที่นั่นจะวนไปตรงเนี้ย
เอสหยาบเหรอ
มาร์คสามสโมกตีกับบ้านเหลืองสองสองที่ท้ายแล้วสิบเอ็ดคนอ่ะเราสาม
เฮ้ยหารถยางเต็มเลยดิหารถยางเต็ม
รถเราไงรถเราไง
ข้างหลังอะข้างหลังอะมีนะเห็นเห็นรถ
รถเราอะเต็มเลย
รถเจ็บมียางเต็ม
แต่ครบแล้ว
เฮ้ยตีตีป่ะ
ไอ้ตีรัวเลยรัวเลย
เฮ้ยฟัง ตรงนี้มีเสียงด้วย
เนี่ยเนี่ยมาร์คสามเออ ไอ้ไอ้มีมาร์คสามมีคนนะ
ไม่ไม่มาเฮ้ย
เออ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 
ใช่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 
งั้นก็ไม่ต้องงั้นไม่ต้องไปนึกว่าแบบมันมันหมดที่ตรงนั้นแล้วไง
ใช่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 
มันน็อกเพิ่มอ่ะพี่น็อกไว้ตรงเนี้ยไม่ดิยิงแจมน็อกเขาไว้ แล้วรถมาหนึ่งคันแน่ๆ
น่าจะในบ้านเลยบอยเป็นรถจอดอยู่นะตรงที่บอยส่องเลยตรงมาร์คสามกว่ารถจอดอยู่รถตีเห็นนะบอยซ้ายมือซ้ายมือ
ยกรถหน่อย
นั่นน่ะรถเออ
สวัสดีครับยูเต้ขอบคุณมากครับ
รถเป็นไงกันบ้าง
ขอเคลียร์ขอบวงแป๊บ
นาเซียนี้ได้อยู่พี่ เกาะป่ะพี่บี
เกาะน่าจะมีอยู่นะปื้มเหลวเลยเหลวหมดเลยปื้มต้องดูในบ้านไอ้ศพข้างบ้านอ่ะเนี่ย
นี่ได้อยู่นี่ได้อยู่หกห้าหกห้าหกห้าได้ได้
มาร์คหนึ่งอ่ะมันหลายหลายตัวเลยอ่ะหลายกล่องอ่ะ
ล็อกบ้านเหลียวให้ผมหน่อยดิพี่บี
เจอละอยู่หลังบ้าน
เนี่ยใครยิงมาเลือดเหลือแค่นี้เนี่ย
บ้านไหน
ไม่เห็นตัวยิงอ่ะ
บ้านนะพี่
มุมมันฟรีมุมมันฟรี บ้านซ้ายยิงอยู่วงหน้าออกหมดเลยเราแชมป์โลก
เราแชมป์แล้วใช่ไหม
เออ
โอเคกดออกเลยกดออกเลยกดออกเลย
บล็อกบ้านน็อกบ้านน็อกบ้านน็อกในบ้าน ในบ้านชุบกันอยู่บ้านมีแค่สองตัว บ้านมีแค่สอง
โอเค
ที่กูเห็นนะที่กูเห็นน่ะ น่าจะสองเว้ยเพราะว่ามันต้องมีคนมามองกูแล้วความจริงอ่ะ
เฮ้ยบอยมันอาจจะอยู่นอกบ้านตัวหนึ่งเพื่อนอาจจะเป็นสาม
เดี๋ยวอยู่หลังบ้าน
เออนอกบ้านอ่ะ
เอาอีกตัวนึง ตัวนึง
เออ
บ้านหกสามพี่
เออสามตัว
หลังคาบ้านหนึ่ง
เฮ้ยแต่บ้านมาสองไม่อยู่ในวงแค่เราวงมันออกทีทีแล้วก็เดินในบอยได้ได้ตรงอ่าเดินมาสาวรถปิดได้
หลังบ้านตัวนึงโดดลงมาชุดพราง
ตุ้มระวังนะ
User joined your channel.
ฮัลโหลสวัสดีครับ
พี่ครับพี่
ครับพี่
โทษนะเบาๆนิดนึงได้ไหม
<laughs>
เสียงมันลั่นลงมาข้างล่างเลย
กลางโหมดอยู่พี่
กลางหมดนะ
แรงไงแรงแรงแบบแรงต้องอัพ
ครับนะ
เจอปุ๊บ
เกี่ยวใจเลยสัตว์
ขวานอกบ้านกับไอ้เพื่อนตัวหนึ่งอยู่หลังรถสีเหลือง
ดูอยู่พี่ดูได้แค่มันเดินมาหน้าบ้านพี่แจ้งมาปื้มแล้วนะผมมองเห็นน้อยมาก
เจ็บมากอุ้ย สองหลังรถหลังรถขวาขวาขวา
สวยสองตัว
บ้านสองบ้านสอง
อยู่ข้างในบ้าน
สองตัวท้ายแล้วไอ้ปื้มมีรถใช้น่ะ
มันเล็งปื้มอยู่
ได้อยู่
เจ็บหนึ่ง
บีล็อกหน้าบ้านได้ปะ
ล็อกอยู่พี่
อ่าล็อกไว้เลยพี่จะไปเข้าไปปาระเบิดมันอยู่ในห้องน้ำถูกปะ
ใช่ตอนนี้มองเข้าไปในห้องน้ำเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว ไม่รู้อยู่สองเลยหรือเปล่า
หายไปตัวหนึ่งอะบอยเอาง่าย
ระเบิดแล้ว เจ็บมาก เจ็บมากพี่บอยอยู่ตรงประตู
ปั๊มเลือดอยู่ให้ปื้มจัดเลย
โดนเจ็บแล้ว เรียบร้อย
เฮียปื้มไอ้เฮียปื้มเกือบฆ่าเพื่อนไอ้สัตว์ เฮีย
เต็มหลังเลย
ไม่โดนหรอกคนดู